สกายวอล์คเชียงคาน จุดชมแม่น้ำ 2 สี Soft Power ด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดเลย สกายวอล์คเชียงคานหรือสกายวอล์คภูคกงิ้ว ตั้งอยู่ที่บ้านท่าดีหมี ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย บอกเลยว่าต้องขาสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะความสูงของสกายวอล์กนี้มีความสูงกว่าระดับแม่น้ำโขงกว่า 80 เมตร หรือเทียบเท่าตึก 30 ชั้น มีทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสชนิดพิเศษ พื้นกว้าง 2 เมตร ยาวกว่า 100 เมตร มีตะแกรงเหล็กรองรับ และมีพระใหญ่คกงิ้ว เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร หล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซินทอง สูงกว่า 19 เมตร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของแลนด์มาร์คนี้ ที่นักท่องเที่ยวมักจะนำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนทัศนียภาพบริเวณโดยรอบ นอกจากจะสามารถทอดสายตามองแทบสุดลูกหูลูกตาแล้ว ด้านล่างยังสามารถมองเห็นแม่น้ำเหือง ที่ไหลผ่านมาบรรจบกับแม่น้ำโขง ซึ่งสามารถมองเห็นแม่น้ำทั้งสองสีตัดกันอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถสัมผัสกับทะเลหมอกได้อย่างใกล้ชิดในช่วงฤดูหนาว และเป็นอีกจุดหนึ่งในการชมพระอาทิตย์ตกลับเหลี่ยมภูเขาที่สวยงามอีกด้วยค่ะ เมืองเลยเที่ยวได้ทุกวัน ดังสโลแกนที่ว่า 365 วันสนุกสุขสันต์กันที่เลย แล้วอย่าลืมมาเที่ยวเลยกันนะคะ